ข้างบักถั่วก็เริ่มเป็นชิ้นเป็นอัน บักถั่วไม่ใหญ่น้อย พ่วมสิไต่อันนี้ขึ้น เฮ้ย ผักเสี้ยนก็มีเว้ย หมู่เจ้าเบิ่งมันฝรั่งข่อยมันสิเกิดบ่นี่ อยู่ไสล่ะ นี่ นี่ อันน้อยๆ นี่ แต่ว่าอันหนึ่งเกิดแล้ว นี่ เกิดแล้ว แต่ว่าสิติดบ่ติดอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่ที่แน่ๆ ดอก strawberry นี่ออกแล้วเด้อ ดอก strawberry นี่ออกแล้ว โว้ นึกว่ามันออกแค่อันนั้นสองต้น ออกสามต้นแล้วตัวนี้ อันซุมนี้ก็บ่งไหลไว้ ลองไหลไว้ ผู้ใดอยากซื้อมาเลย มาเลยติ เว้าหยอกซื่อๆ <laughs> มันบ่ทันได้หลาย มันหลายก่อน จั่งว่ากันใหม่ ตอนนั้นซื้อมาปลูกไร่ละเท่าใดวะ บุญเด้ บุญเด้ บ่ ขนาดว่าบ่ทันได้ขายเด้ แต่ว่าราคาไว้ ซื้อมาปลูกตอนนั้นมัน 35 เพราะว่ามันพันธุ์อเมริกาจัมโบ้ แล้วก็ 329 นี่อยู่ประมาณ 25 หรือเท่าใดนี่แหละ ประมาณนั้น แต่ว่าให้มันหลายกว่านี้ก่อน จั่งสิขาย นี่คือสวนฉัน อะโวคาโดนี่สิติดอีกบ่บุนี่ ต้นนั้นที่ซื้อมาปลูกบ่รอดแล้ว ตายเรียบร้อย สึกแงแก เออ มามิง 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 มิง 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 โอ้ย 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 เพิ่นเอ้ย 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 เออ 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 มัน มิง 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 นั่นล่ะ เอ้ยเนาะ ชุดแรกขึ้นไปก็งามอยู่ดอก คันได้เก็บหุ่นสองหุ่นสามไปก็สิเป็นบักงอบักหงิกละเบิ่งทรง เอ้ยเนาะ หมาเอ้ย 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 บักลองกองเป็นจั่งใดบุญ ย่างไปเบิ่งก่อน บักลองกอง เอาลงปลูกแล้วเป็นใบแดงขึ้นนะ แต่ว่าถ้าได้ลงปลูกก็ซื่อๆ อยู่ อันนี้หลุมหนึ่ง หลุมสอง ตามจริง เราย้านมันบ่เกิด เราก็เลยผุลงนี่ คันมันตามจริงก็ใส่หลุมละสามหรือหลุมละสี่ใน อันนี้มันไกลบ่เนี่ย บัดนี้เข้าไปเล่นอยู่พุ่นบัด ไป นี่คือผลงานของฉัน ผลงานของฉัน มันเกิดหยังขึ้นกับทุเรียนตัวนี้ ใส่ปุ๋ยมัน ใส่ปุ๋ยมันสงสัยมันสิอันนี้มั้ง มันเลยขู ไคอยู่ ยอดมันแตก คันมันบ่แตกนี่หวังว่าได้ซื้อมาปลูกใหม่อีกแท้ <laughs> บักพริกต้นนี้สู้ชีวิตอีหลีตั้งแต่กลับหัว กลับหัวเอาไปไว้ซานเล้าแล้ว คือจั่งสิบ่ติด ก็ย้ายมาปลูกอันนี้ใหม่คือเก่า บักเกย มิง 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 ย่าน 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 กลับคืน มามิง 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 อุ้ย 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 อุ้ย